พวกโควิดที่เขาไปทำประตูเขาก็เขาติดชุดนี้เลยนะครับหนึ่งชุดสิบเอ็ดหัวก็ติดแบบไว้ข้างบน หรือไม่ก็ไปขดสายตัดสายสั้นลงก็ได้นะครับตรงนี้ ครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเราจะพามา ดู หน้าตาของมันนะครับชุดพ่นหมอกนะครับ จำนวนสิบเอ็ดหัวความยาวสาย เก้าเมตรนะครับสายยาวเก้าเมตรสิบเอ็ดหัวสำหรับชุดนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ ไอชุดนี้มันจะมีถุงมาด้วยนะครับหนึ่งใบ <laughs> แล้วก็ มีไอเขาเรียกว่าอะไรวะโป้
กิฟ
กิฟ อาร์ จี หก
สายไฟ
เออกีตีเก็บท่อนี่แหละจำนวนสามสิบตัวนะครับ cable tie สามสิบอันเอาไว้ไปรัดรัดเก็บสาย นะฮะ รัดเก็บสาย แล้วก็สำหรับตัวนี้นะครับ ตรงต้นทางก็จะเหมือนกับไอตัว
เกียวสี่หุน
อ่าอันนี้อันนี้เป็นเกลียวสี่หุนเกลียวใน
เกียวทองเหลืองนะ
ทองเหลืองฝั่งเสียบเนี่ยเป็น fitting แบบ fitlock ขนาดหกมิลนะครับ มันก็จะเอาไปขันเข้ากับก๊อกที่มันเป็นสี่หุนได้เลยหรือไม่ก็ไปต่อกับพวกสี่หุนเกลียวนอกนะครับ ระยะความยาวสายจากหัว ก๊อกไปหาตัวแรกประมาณสามเมตรนะครับ ประมาณสามเมตรเดี๋ยวเดินไปทางนู้นเลยดีกว่าอ่าเนี่ยประมาณสามเมตรนะครับหัวแรก นี่ประมาณสามเมตรหัวต่อไปประมาณหกสิบเซน นะครับจากนี่มาเนี่ยหกสิบเซน หกสิบเซน ดึงไปเลยครับไปตรงร่มกัน ฮะ เออหกสิบเซน อ๋อจะได้เทสเลยเนาะ ยาวโดยรวมเนี่ยประมาณเก้า เก้าเมตร ถึงร่มพอดี เออไปอีกไปอีก นี่ ไม่รู้เห็นไหม ประมาณเก้าเมตรนะครับมีอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ดหัว ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะลองต่อใช้งานดูนะครับกล้องมาทางนี้ดูครับ นะฮะเราก็จะมาใช้กับปั๊มเราเหมือนเดิมนะครับเป็นปั๊มไดอะเฟรมสิบสองโวลต์ แรงอัดน้ำที่ เก้า เก้าบาร์นะครับสามารถปั๊มน้ำได้ที่หกร้อยลิตรต่อสามร้อยลิตรสามร้อยหกสิบลิตรนะครับตามสเปคมันน่ะต่อชั่วโมงนะฮะ ถ้าจะมาต่อหัวสเปรย์อย่างเงี้ยก็ได้ สามสิบสี่สิบ หัวก็ต่อได้นะครับแต่ว่า เรามาพูดเรื่องสายนะไม่ได้พูดเรื่องปั๊มนะครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับปั๊มไอ้สำหรับสายนี้มันก็จะแค่ประมาณสิบเอ็ดหัวนะฮะ แรงจ่ายไฟ ที่เราต้องมีก็เป็นแบตเตอรี่นะครับหรือไม่ก็เป็น supply ไฟสิบสองโวลต์นะครับ นี่คือทำแบบง่ายๆให้ดูนะครับ ก็ต่อไฟขั้วลบเข้าไป แล้วก็ ไฟขั้วบวกเข้าไป นะฮะ ก่อนจะบอกก่อนจะต่อไฟขั้วบวกนะครับก็จะให้ดูสายน้ำเข้านะครับพอน้ำเข้าก็มาจากถังนี้นะน้ำมาจากถังนี่ครับ เอานี่ ถังห้าสิบลิตรถังร้อยลิตรอะไรก็ใส่ไปนะครับ สายต่อท่อน้ำมาธรรมดานะฮะ แล้วก็ เอามาเข้าฝั่ง น้ำเข้าแล้วก็นี่น้ำออกแต่ถ้าเป็นหัวสเปรย์อย่างนี้แนะนำต้องติดตั้งกรองนะครับเป็นกรองอ่าเหมือนเครื่องกรองน้ำไหนกรองกรองกระบอกกรองอ่า housing ขนาด พี พี อะครับขนาดสิบมิลนะฮะไอสิบนิ้วนะครับ มันจะมีขายนะครับสามร้อยกว่าบาท เพราะว่าหัวสเปรย์นี่มันจะตันง่ายนะครับบอกไว้เลยว่าตันง่าย นี่คือขันแล้วนะครับ น้ำก็จะออกอย่างนี้นะครับ ต่อได้สูงสุดเกือบ สามสิบสี่สิบ หัวนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมละอองมัน มันละเอียดมากเลย ไม่เปียก แต่เป็นฝอย เนี่ยลองฉีดให้ดู เนี่ยฉีดให้ดูแล้วเดินมาดูนี่ เนี่ย มันจะไม่เปียกน้ำนะสงสัยมองไม่เห็นหรอก ต้องอยู่อย่างนี้ ไม่เปียก กล้องลองมาดูใกล้ๆอย่างนี้เห็นไหมเนี่ย เนาะระยะห่างมันประมาณ หกสิบเซน แต่ว่าตรงนี้เราก็ต้องเอาไปติดตามข้างบ้านหรือในในฟาร์มในเล้าอ่าใน ถ้าจะเป็นพวกโควิดที่เขาไปทำประตูเขาก็เขาติดชุดนี้เลยนะครับหนึ่งชุดสิบเอ็ดหัวก็ติดแบบไว้ข้างบน หรือไม่ก็ไปกดสายตัดสายสั้นลงก็ได้นะครับตรงนี้ ก็สิบเอ็ดหัว เนี่ยมันจะไม่เปียก ก็ฆ่าเชื้อได้พอดีความละเอียดมัน ศูนย์จุดสาม มิล นะฮะความละเอียดของหัวเนี่ย ศูนย์จุดสาม มิลกำลังพอดี ศูนย์จุดหนึ่ง ก็มีแต่ว่ามันพ่นน้ำได้น้อยผมว่านะผมเคยลองละ ผมชอบประมาณ ศูนย์จุดสาม เนี่ยกำลังพอดี คือไหม โอเคอยู่เนาะ เดี๋ยวจะมาถอดหัวให้ดูนะครับว่าหัวจริงๆแล้วมันมีอะไรบ้างนะครับเห็นไหมมันลองสวย ว่าหัวจริงๆแล้วมันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับชุดนี้ นะฮะ สายนะครับสายของมันเนี่ยเขาเรียกว่าสาย พี ยู สายตัวนี้นะครับเป็นสาย พี ยู ขนาดหกมิล เดี๋ยวถอดปลั๊กไฟก่อนเนาะ อ่า สายนะเป็นสาย พี ยู ขนาดหกมิล fitting ตัวเนี้ยเป็น fitting ขนาดหกมิลสามทางหกมิลนะครับอันนี้ก็หกมิลหกมิลหกมิลนะครับ เวลาถอดก็กดสีน้ำเงินลงก็สามารถถอดสายแล้วก็ตัดได้นะครับ เนี่ยถอดสายกดน้ำเงินลงก็ดึงออกอย่างนี้ครับถอดง่ายนะครับ ฝั่งด้านบนก็ถอดง่ายนะครับเวลาหัวตันก็กลายเป็น fitting สามทางขนาดหกมิลหนึ่งตัวนะครับแล้วก็สาย พี ยู ขนาดหกมิลส่วนหัวตัวนี้ความละเอียดด้านบน ศูนย์จุดสาม ก้านเสียบหกมิลนะครับก้านเสียบหกมิล เดี๋ยวเราต่อเข้าคืนก่อนนะครับอ่าทีนี้เรามาดูข้างในนะครับ ดูข้างในหัวประกอบด้วยอะไรเวลามันตันนะครับสมมติบ้านเราไม่มีกรองน้ำไม่สะอาดนะครับเวลามันตันนะครับก็เทออกมาหัวชิ้นแรกนะครับก็จะมีแผ่นขาวๆอยู่ข้างในแล้วก็มีลูกยางหนึ่งอันนะครับ ฝั่งนี้ นะก็มีแค่นี้เลยนะครับไอ้ด้านดำๆนี้ก็อยู่ ข้างในเนี่ยตรงนี้ก็เป็น หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับ เป็นตัวดันน้ำนะครับน้ำจะออกถ้าไม่มีแรงดันก็จะผ่านสปริงมาไม่ได้นะครับผ่านชุดนี้มาไม่ได้เวลาประกอบก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับนี่ เวลามันตันส่วนมากมันชอบมาตันตรงหัวเนี่ยที่รูเล็กๆเนี่ย นี่ก็ตันได้แต่มันถอดออกได้นะครับตรงนี้มันถอดออกได้เนี่ยถ้าเคาะเคาะก็จะออกนะครับเดี๋ยวเคาะเคาะให้ดู เคาะเคาะ เดี๋ยวหาอะไรแทงก่อน นี่ดันอย่างนี้ก็ออกนะ มันก็จะมีแค่นี้ประกอบไปด้วยสองชิ้นนะครับ ไอ้ขาวๆเนี่ยก็เป็นแผ่นแผ่นที่กำหนดนะครับตัวเนี้ยกำหนดว่ามันคือขนาดเท่าไหร่เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม มันจะอยู่ที่รูตรงนี้นะครับแต่ตัวเนี้ยคือ ศูนย์จุดสาม นะครับใช้กันเยอะมาก ศูนย์จุดสาม นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับก็ใส่เข้าไปคืนนะครับ นี่ใส่เข้าไปคืนแล้วก็มีลูกยางโอลิงหนึ่งตัวนะครับ นี่ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับเวลาประกอบ ใช้งานง่ายไม่ยากนะครับ อันนี้ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ประกอบเข้าคืน มีเพียงเท่านี้นะครับนี่ก็ใช้ได้ใช้ได้ไม่ได้เดี๋ยวลองต่อให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวเหยียบสาย ต่อสายเดี๋ยวทางนู้นถอดสายข้างหลังนะครับ ใส่คืนน่ะ นี่นะครับ แค่ประกอบคืนแบบเมื่อกี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับนี่ เป็นละอองฝอยเลยนะครับนี่ เห็นไหม นี่ ผมชอบนะแบบนี้มันไม่เปียกอ่ะ แล้วก็ไปได้ไกลดีนะครับเนี่ย ก็โอเคอยู่แต่แต่บอกว่าตันง่ายนะครับไม่โลกสวยตันง่ายถ้าไม่มีกรองนะครับกรองต้องใช้อ่าผมเคยใช้กรองตะแกรงขนาดห้าสิบมิลนะครับก็ยังตันอยู่นะครับ ตันง่ายอยู่เพราะว่ามันมีตะไคร่น้ำในท่อในอะไรมานะถ้าถ้าน้ำไม่สะอาดนะครับแนะนำให้ใช้เป็น ไส้กรอง พี พี นะครับเหมือนเครื่องกรองน้ำกินนะครับขนาด ศูนย์จุดห้า มิลนะครับใส่ขนาดห้า ห้าไมครอนนะครับ กรอง พี พี ขนาดห้าไมครอนเนี่ยจะจะได้พอดีนะครับเป็นกรองหยาบก็ใส่เอามาต่อหลังจากตรงปั๊มเนี่ยพอออกจากปั๊มก็ใส่กรองเลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวตอนตอนกรองเดี๋ยวผมจะเอามาใส่ให้ดูอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องสายนะครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับเรื่องของสาย เดี๋ยวขันออกก่อนเวลาขันออกก็ขันแค่นี้นะครับติดตั้งโคตรง่ายเลยนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับนี่เวลาเก็บก็เก็บแค่นี้ ติดตั้งง่ายนะครับ ชุดหนึ่งมันก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเก็บให้ดู อาโป้ ร้อยสายมาหน่อย <laughs> มึงจะเปิดน้ำซ้อย้อนกลับมาทำไมนะ โอเคก็มีเพียงเท่านี้นะครับนี่ อุปกรณ์ก็อย่างที่เห็นก็มีแค่ cable tie กับตีกิฟก็เราก็ไปต่อได้เลยนะครับ หวังว่าคงจะเข้าใจนะครับสำหรับ เขาเรียกอะไรนะ หัวสเปรย์หัว ชุดหัวพ่นหมอกชุดหัวพ่นหมอกตัวนี้นะฮะ โอเคครับ